สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราYONLAPAนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเพจตาดูหูฟัง
ตาดูหูฟัง
You don't even know what I'm plotting. Such a good fucking feeling when I pick it and get it. Spotlight it for you that wanna hear your shouts and
YONLAPA นะคะ เป็นวงอินดี้จากเชียงใหม่นะคะจุดเริ่มต้นของวงนะคะ ตอนแรกตอนนั้นน่ะเล่นอยู่ที่ร้าน Minimal Bar ที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็พี่เมธค่าย Minimal ก็ชวนน่ะ อยากให้มาทำเพลงที่ค่าย แต่ว่านามีความใฝ่ฝันที่อยากจะมีวงดนตรีนะคะ ก็เลยยืนยันกับพี่เมธว่าอยากจะทำวงค่ะ ก็เลยชวนเพื่อนๆที่เรารู้สึกว่าเราชอบฝีมือของเขาที่รู้จักกันในเชียงใหม่เป็นเพื่อนๆนักดนตรีมารวมวงกันเป็นYONLAPAค่ะ ความจริงตอนแรกที่ทำวงพวกเราก็ไม่ได้ fix ว่าพวกเราจะต้องเป็นวงดนตรีแนวไหนตั้งแต่แรก แต่ว่าพอทำมาเรื่อยๆ ก็คือส่วนผสมของวงก็น่าจะมีความเป็น groove เป็น psychedelic มีความเป็น dream pop ผสมผสมกันค่ะ น่าจะเป็นประมาณแนวนี้
The air out. They try to catch me.
ความจริงแล้ว Velvet Petals เป็นชื่อแล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่มาหลังจากที่พวกเราทำเพลงเสร็จหมดแล้วทั้ง 6 เพลงค่ะ เวลาทำเพลงแต่ละเพลงพวกเราก็จะหา character ของแต่ละเพลงมาก่อนเป็นเพลง by เพลงเลยเงี้ยค่ะ ก็คอนเซปต์ที่เรามาตีความทีหลังอ่ะก็เอามาจากพวกเพลงทั้งหมดที่เรารู้สึกว่าเอามายัดใส่อัลบั้มแล้วมันออกมาเป็นแนวไหน Velvet นะก็ตีความว่าน่าจะเป็นพวก sound ที่มัน noise มีความ psychedelic มีความ rock ส่วน petals ก็คือจะมีความมี groove มีเมโลดี้ที่สวยงาม เหมือนเป็นกลีบดอกไม้ที่มันเรียงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาคำมาผสมกันเป็น Velvet Petals ค่ะ เพลงแรกเป็นเพลง Loop น่าจะเป็นเพลงแรกที่เราทำกันเลย เราเริ่มจาก2คอร์ดแล้วก็จะมีความเป็น groove ก็มี synth แล้วก็มี percussion ด้วยค่ะ เพลงนี้นะตั้งใจที่จะให้เพลงมัน vibe หน่อย มันสามารถเหมือนกับประมาณว่าเป็น DJ mix ได้อะไรเงี้ย ก็เป็นเพลงที่พูดถึงเกี่ยวกับ วงเวียนของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยที่ใส่เข้าไปในเพลงค่ะ ส่วนelement ของดนตรีนี่คือยังไงคะ
ก็จะแตกต่างจากชุดเดิมก็คือมีพวกเสียง sound synth แล้วก็เสียง percussion เข้ามาครับแบบว่าทำให้กลิ่นแบบแตกต่างจากแบบความเป็นแบบว่ากีตาร์ band อะแบบว่าทุกทีแบบพวกชุดเก่าๆอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบกีตาร์ band แบบวงที่แบบว่าเป็นกีตาร์เป็น riff อะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็แบบว่าโอเคมีความ synth มีแบบว่า element ดนตรีที่แบบว่าเรียบเรียงมาดีนิดนึงแบบว่าโอเคเท่านี้มี synth เท่านี้ไม่มี synth อะไรเงี้ยตรงนี้มี percussion add เข้ามานะอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือแนวอะไรเราก็แบบผสมมั่วๆอย่างว่าแต่ว่าโครงเดิมมันก็น่าจะเป็นแบบเพลงที่แบบว่ามัน groove ๆหน่อยแบบว่าจังหวะแบบเด้งๆอะไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง
เพลงที่2ของอัลบั้มนะคะ ชื่อเพลงว่า Velvet Love นะคะ เป็นเพลงที่ตั้งใจตั้งชื่อให้มันค่อนข้างล้อกับชื่ออัลบั้ม Velvet Petals นะคะ เป็นเพลงสุดท้ายที่พวกเราทำกัน นะคะ ก็เป็นเพลงที่ ถ้าเป็นเนื้อหาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความ สับสนในชีวิตปัจจุบันแล้วก็ความคาดหวังในอนาคตของ ผู้หญิง คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นาก็ลองเอามาทำกับวงก็ชอบมากๆเลยเพลงนี้มีความ เหมือนรู้สึกว่าได้กลับไปทำ เพลงในแบบยุคเก่าๆของYONLAPAในอัลบั้มแรกเหมือนพวก First Trip อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเมโลดี้ที่สวยงามแล้วก็ค่อนข้างที่จะมี vibe ที่ชิลๆหน่อยเพลงนี้ค่ะ ก็จะเล่นชิลๆเมโลดี้สวยงามหน่อย ตอนสุดท้ายก็จะเปลี่ยนจังหวะ นิดนึงให้มันมีสีสันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพลงที่3 Little Faster ค่ะ เป็น เพลงที่ชอบที่สุดในอัลบั้ม ของนา เพลงนี้เกี่ยวกับ ตั้งใจแต่งเกี่ยวกับการมองโลก ค่ะว่าความจริงแล้ว รู้สึกว่าเวลาอยู่ในโลกเรารู้สึกว่ามันตัวเล็กขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมุมมองการมองสังคมแล้วก็โลกแล้วก็พยายามตีความออกมาในแบบของดนตรีที่ค่อนข้างชิลสบาย มีพี่ป้องปกป้องมาช่วยด้วยทำ ambient ของเพลงนี้ทำให้มีความล่องลอยแล้วก็มีมิติขึ้นค่ะ เพลง Misguided Ghost เป็นเพลงที่ค่อนข้างมีสีสันที่สุดของอัลบั้มนี้ค่ะนาคิดว่าเพราะว่าตอนแรกนาขึ้นเป็นคอร์ดกับพี่นาก่อน แล้วเราตั้งใจว่าเราอยากได้เป็นจังหวะแนว jungle อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพลงที่อยากให้มันเป็นเพลงที่สนุกของอัลบั้มเนี้ยค่ะ ก็เลย ลองเริ่มกันดู แล้วก็ลองใส่แรปดู ลองใส่ synth ลองใส่อะไรแบบ มั่วซั่วนิดนึง มั่วซั่วแต่ม่วนสุดก็คือเพลงนี้ก็ <laughs> พี่พัดช่วยเยอะ พี่พัดโฟกนายค่ะ ก็เป็น โปรดิวเซอร์ co-producer ของพวกเรานะคะ ช่วยใส่ sound ต่างๆ ให้เพลงมาดูมีอะไร ความจริงเพลงนี้เป็นเพลงที่น่าจะไปยากนิดนึงเพราะว่าไม่ใช่เป็นแนวที่นาถนัดเนาะอาจจะเป็นพี่นากับฟิลที่ถนัดในเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยนะอาจจะแบบ หาเติมยากนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายก็ออกมาผิดความคาดหมายค่ะชอบฟังอยู่บ่อยๆเลยเพลงนี้ชอบมากค่ะ Saltburn เป็นเพลงที่พวกเราปล่อยมาเป็นซิงเกิลแรกค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ เสร็จก่อนเลยเป็น track ที่ 5 ของอัลบั้มนะคะ ก็ ขึ้นกับกันค่ะเพลงนี้ขึ้นกีตาร์มาก่อนก็คืออยากได้ sound ที่มันค่อนข้างหนักแน่น แล้วก็มีแรงบันดาลใจมาจากหนังค่ะ เรื่อง Saltburn ค่ะ แล้วเราก็ตีความมาในแบบของเราว่าถ้าสมมติว่าเรารู้สึกกับคนคนหนึ่ง เหมือนตัวเอกในเรื่องเราจะตีความออกมายังไงเป็นเพลงยังไงจะร้องออกมายังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ออกมาเป็นเพลงแบบร็อกหน่อย เพลงสุดท้าย When the Time Runs Out ก็ค่อนข้างคล้ายๆSaltburn เพราะว่าขึ้นจาก intro ก่อนเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอเราฟัง riff หรือว่าฟังอารมณ์ของเพลงแล้วนะก็อยากลองใส่ในเรื่องของที่เกี่ยวกับการจากลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปีที่แล้วก็รู้สึกว่า คนรอบตัวอะไรเงี้ย เจอกับเรื่องที่แบบว่า มีคนจากไปเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะลองหยิบเรื่องนี้มาแต่งเป็นเพลงนี้ดูเป็นในแนวที่เสียใจแต่ว่าก็มีความเข้มแข็งอยู่ในนั้นก็เป็นเพลงที่ออกจะมีกีตาร์หนักแน่นหน่อยแล้วก็มีกลองแล้วก็เบสที่มีพลังเป็นก็เลยเลือกเป็นเพลงสุดท้ายค่ะ
Would have been better if I had a thought.
เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ ทั้งเรื่องผู้ชมเรื่องเวทีต่างๆ แล้วก็line up ศิลปินที่ไปเล่นอะไรครับคือเราสามารถแบบ enjoy ได้กับวงเลย
เห็นว่า culture ของญี่ปุ่นเนี่ยมันเรารู้สึกว่าเรารู้สึกฟรีมากรู้สึกว่า ไม่ค่อยโดนตัดสินเลยคือเขาค่อนข้างที่จะเปิดรับทุกๆแนวของดนตรีอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ดีใจมากๆที่ได้ไปเล่นค่ะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้น3-4 วันได้ไปดูวงที่มันเจ๋งๆดูว่าเขามีวิธีหรือ mindset หรือว่ามีความสุขขนาดไหนเวลาที่เขาเล่นดนตรีทำให้เรามีมุมมองในการเล่นดนตรีที่มันดีขึ้นมีความสุขขึ้นค่ะ
I dream of love those days. I can't.
ความจริงเวลาที่น่ะไปก็ แรกๆก็กลัวเหมือนกันอย่างปีก่อนๆก็ไปอินเดียไปออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็คิดว่า โอกาสที่เราได้ไปคนที่นั่นอาจจะไม่ได้รู้จักเรามากนักแต่ว่า เราก็ตั้งใจที่จะเล่นดนตรีที่เราทำมาให้เต็มที่ที่สุดคือเวลาที่เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองหรือว่าอะไรน่ะจะคิดในใจว่าไผ่บ่ม่วนหาม่วนบ่แบบใช่หมายถึงว่าเราก็เล่นของเราให้ดีที่สุดเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะหอบความเป็นไทยหรือว่าหอบอะไรเอาไปเผยแพร่แต่เราแค่คิดว่าดนตรีมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนเงี้ยค่ะก็แค่เล่นของเราให้ดีที่สุดเราเป็นของเราแบบนี้แล้วก็ถ้าเราจริงใจกับมันเราคิดว่าคนดูเขาสามารถรู้สึกได้ค่ะ
For many years I ran.
ก็อิทธิพลก็น่าจะเป็นความชอบของแต่ละคนเลยค่ะก็จะ เวลาเราทำแต่ละเพลงก็เวลาหนาแต่งเนื้อร้องไปกับคอร์ดอย่างเงี้ยก็พอ เราฟังเราก็คิดอย่างหนึ่งใช่ไหมเราก็จินตนาการว่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าพี่นาฟังพี่นาก็คิดเป็นอีกแบบฟิลฟังฟิลก็คิดได้เป็นอีกแบบอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับว่า เพลงน่ะมันค่อนข้างที่จะโล่งมากๆมีพื้นที่ให้กับว่าเราสามารถจินตนาการให้มันเป็นได้หลายแบบมากๆก็คือ ก็เลยไม่ได้ไป fix ขนาดนั้นว่าเพลงนี้ต้องเป็นแบบนี้นะมันเลย ออกมาค่อนข้างที่จะหลากหลาย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟรีขนาดนั้นไงแต่ว่า
ก็คุยกัน
ก็คุยกันอยู่
ก็มี scope นิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ fix ขนาดนั้นแบบว่าอย่างเช่นเพลง Misguided เราก็แค่แบบให้โจทย์ว่าอยากได้อะไรแบบนี้แล้วพอตอนที่ทำเนื้อร้องแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยถ้า feel นี้มันยังเนิบไปอยู่พี่หนาลองใส่แรปเข้ามาเออแล้วมาแล้วผมก็พอมีท่อนแรปผมก็แบบเอออยากมีกลองที่มันแบบมีความรู้สึกที่มัน ซอยถี่มากขึ้นอะไรเงี้ยตามการร้อง
ค่อยๆค่อยๆตามความรู้สึกตัวเองไปว่าถ้ามันทางที่ใช่ก็เอาเลยถ้าเราทำแล้วมันรู้สึกว่าเราฟังแล้วมันโอเค
I guess it's your love is always been your love is.
ถ้าสำหรับผมผมรู้สึกว่าเชียงใหม่บรรยากาศหรือว่าแบบ ทุกอย่างแบบรอบรอบรอบตัวครับ มันชิลมันทำให้แบบรู้สึกง่ายต่อการที่แบบเราจะไปเจอกันไปคุยกันแบบ แป๊บๆได้ครับแต่ถ้าเทียบความแตกต่างจากกรุงเทพน่าจะแบบเรื่องการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยกรุงเทพน่าจะต้องแบบเน้นออนไลน์
อาจจะเจอกันง่ายกว่านัดกันง่ายไปห้องซ้อมเวลาจะไปทำเพลงก็นัดกันไปที่บ้าน ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมมันชิลกว่าก็อาจจะส่งผลถึง วิธีการคิดตอนเราทำเพลงเหมือนกันซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็เวลาฟังเพลงของเชียงใหม่ของคนเชียงใหม่ส่วนใหญ่ก็จะมีความ unique อะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นเสน่ห์เหมือนกัน
ยังมีอีกหลายๆวงหน้าใหม่ ที่ น่าสนใจครับแบบว่าก็อยากให้แบบมีผู้ฟังมากขึ้น
วงเวก้าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือว่าคือดี
ก็เป็น ผมจำชื่อวงเขาไม่ได้อะที่เขาทำเพลงที่เราไปสัมภาษณ์กับ มหาเฮียพี่หลิกอะเขาบอกว่ามันมีวง emo จากเชียงใหม่ผมไม่คุ้นหน้าเขาสักคนเลยแต่แม่งเข้าไปฟังเพลงมาเออแม่งเท่ดีเออเพลงแบบ
อ๋อ ไปฟังเหรอ จริงเหรอ
emo
เออ
แล้วก็แบบเป็นแบบ ติดแบบว่ามีพังๆนิดนึงอะ
อ๋อ น่ะคุ้นๆเหมือนกันแต่น่ะจำชื่อวงไม่ได้
ผมไม่คุ้นหน้าเออใช่คือจำชื่อวงไม่ได้แล้วก็ไม่คุ้นหน้าตาด้วยแต่เขาบอกเขาอยู่เชียงใหม่
ใช่ นี่ชื่อวงขึ้นข้างล่างนี้แหละค่ะทุกคนอย่าลืมไปติดตาม
ลำบากกูไปหาแล้ว
Smile Station ครับ เป็นวงเรเก้จากเชียงใหม่ แล้วก็ อีกวงที่น่าสนใจก็ Common People Like You ครับ
จอยอะไรเงี้ยก็น่าสนใจครับแบบมีมือกลองหล่อ
ในเชียงใหม่ความจริงมี เยอะเนาะช่วงนี้วง
ยังมีอีกเยอะแต่ว่าแบบพื้นที่ในเชียงใหม่อาจจะไม่ได้เปิดขนาดนั้นผู้ฟังก็อาจจะไม่ได้เปิดขนาดนั้น
ไม่มีที่เล่น ใช่ใช่ไม่มีพอจะเล่นก็ไม่มีคนมาดู
ก็ขอให้มีความสุขในสิ่งที่ทำครับแบบว่าที่แบบไม่เกินแบบภาระตัวเองเกินไปแบบ
ใจ
ใช่เพราะว่าเราต้องจริงใจกับมันแต่ว่าถ้าสมมติแบบ เวลาเราไปเล่นแล้วเราต้องมาคอยคิดว่าเออแล้วสิ่งนู้นสิ่งนี้ต้องทำยังไงแบบว่าเหมือนแบบมีสิ่งที่ต้องคิดกับมันมากและเล่นดนตรีแล้วเริ่มรู้สึกว่าไม่มีความสุขแล้วผมว่าก็แบบมันก็จะผลงานมันก็จะออกมาไม่ดี
ใช่ต้อง happy ค่ะ อันนี้ในด้านของจิตใจ แต่ว่าถ้าในด้านของผลงานก็ต้องทำให้มีคุณภาพ เนาะ
แล้วก็แบบconnection นะเนี่ยสำคัญแบบว่าออกมาเจอคนอื่น เยอะๆแบบว่าเข้าสังคมให้เก่ง
พูดง่ายๆก็คือต้อง
แล้วก็แบบ
ถ้าน้องไม่กินเหล้า
ก็ทำอย่างอื่นก็ได้
ถ้าน้องไม่สูบบุหรี่
ก็ทำอย่างอื่นก็ได้แบบ
ไม่คือถ้าพูดง่ายๆคือก็คือถ้าทำเพลงด้วยก็ต้องมองเรื่องธุรกิจได้ด้วยนิดนึงเออแบบว่า
แบบว่าเน้นรู้จั
ขายตัวเองยังไง
กคนเยอะๆเข้าไว้น่าจะดีกว่า
ถ้า ถ้าอาจจะมีบางคนที่อาจจะไม่ถนัดในการทำเบื้องหลังเนี่ยค่ะถ้าวงดนตรีก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นพวกartist service หรือว่าเป็นคนฟรีแลนซ์ที่เราคิดว่ามีหลายๆคนที่อยากจะสนับสนุน
Artist Service
ศิลปินหน้าใหม่ที่ ตั้งใจทำผลงานอีกเยอะเลยนายคิดว่าก็ลองหาดูค่ะเดี๋ยวนี้ทางเยอะปล่อยออนไลน์เองก็ได้มีช่องทางหลายช่องทางที่แฟนเพลงที่จะเข้าถึงน้องๆหรือว่าทุกๆคนได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนที่มีอายุแล้วก็ตามก็คือทำเลยค่ะถ้าม่วนก็ทำเลย ยกได้หนึ่งอันที่เกี่ยวกับอัลบั้มที่เพิ่งทำไปก็คือน่าจะเป็น Saltburn ค่ะรู้สึกชอบในการนำเสนอของหนังการตัดต่อการเดินเรื่องหรือว่าความ ไซโคของหนัง เรื่อง Saltburn ค่ะ
เราจะดูแบบหนัง comedy เยอะแบบว่าดูเพื่อความบันเทิงเพื่อแบบจิตใจอะเออแบบจะลงใจบริการหน้าเหลี่ยมแบบผมชอบดูหนังแบบ
สักเรื่องสักเรื่อง เมนรก
เออแบบมีนรกหัวยกล้อ
คือว่าชอบดูหนังแบบว่าเล่นเสร็จแล้วเราก็กลับโรงแรมแบบพวกเราไม่ชอบกิน ดื่มสังสรรค์ข้างนอกบางทีก็กลับห้องพักผ่อนเปิดช่อง
โมโนแม็ก
โมโน
โมโน 29
แม็ก ดูเมนรกอะไรเงี้ยก็จะชอบ
มันคือมันทำให้แบบว่าโอเคแบบว่าหัวมันแบบโล่งๆอ่ะดูแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเออแต่ว่าถ้าเป็นแบบเอาเป็นแบบว่า
โลใช่ คลายเครียด ซีรีส์
หนังที่ดูแล้วแบบมาสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอะไรก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเป็นเพลงอะไรเงี้ยก็แบบว่า The Beatles อะไรพวกเนี้ยเออ
ไม่ค่อย เออ ส่วนใหญ่จะมี inspiration มาจากการฟังเพลงซะส่วนใหญ่ถ้าเป็นหนังในวงจะ
ใช่ ใช่ใช่อะไรอย่างนั้น ดูเพื่อความบันเทิง
ดูไม่ค่อยเยอะอย่างกันก็จะชอบดูเป็นซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบดูกันคนละอย่าง
ผมน่าจะ น่าจะแฮร์รี่พอตเตอร์
เออ
แบบว่า ชอบภาคหนึ่งที่สุดเพราะว่าเมื่อก่อนอ่านหนังสือแล้วแบบพอ มันได้เห็นแบบ ที่มันออกมาเป็นภาพจริงๆอ่ะแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ย มันแบบเออแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะแบบภาพในหัว มันแบบว่าเหมือนที่คิดไว้เลยอะไรเงี้ยครับ
ถ้าผมดูเยอะมากเลยครับแล้วก็ส่วนมากจะแบบเหมือนจำได้แค่เนื้อเรื่องจำชื่อเรื่องก็ไม่ได้นักแสดง ก็ไม่รู้จักแต่ว่าจะจำหน้าได้
ใช่
ใช่แบบว่า
เพิร์ลฮาร์เบอร์
แบบแต่ส่วนมากจะเป็นแนวแอคชั่นอเมริกาอะไรเงี้ยครับ
ดันเคิร์ก
ดิสนีย์
วินดีเซล
ใช่อ๋อเรียกว่า
เออใช่ใช่ feel
นิโคลเกจ
ใช่เอ้ยก็นี่ไง
ทรงนั้น
The Fast การชอบดู The Fast
ใช่
ดูไปเรื่อยเลย
ร้องการร้องเพลง The Fast ได้ลองตลอด
ไม่ อย่า
มาลองหนึ่งสองสาม
ไปเรื่อยละ
ไม่ต้องตัดนะคะเอาลงไปเลย น่าจะเป็นเรื่องราวที่
ตลก
<laughs> น่าจะเป็นเรื่องราวสำหรับ
เป็นแบบว่าหนังคล้ายๆเรื่องอันนี้ไหมแบบว่าผมโคตรชอบเรื่อง
อะไรคะ
The Rocker เลยอะที่ไอ้นั้นมาแสดงอ่ะ แจ็คแจ็คแบ็คเหรอแบ็คแจ็ค ไอ้ ที่มันแบบเล่นดนตรี
เออ
ไอ้ครูไอ้คนที่แสดงเป็นแสดงนำ School of Rock อะแต่ว่าอันนี้เขาแสดงเป็นมือกลองแล้วแบบว่ามันก็นำเสนอเป็นเกี่ยวกับแบบว่า เหมือนแบบจุดเริ่มต้นของวงดนตรีเงี้ยแต่ว่ามันมีกิมมิคของเรื่องคือมันเหมือนเอาคนแก่มาอยู่ในวงแล้วก็เหมือนแบบจริงๆคนมีอายุมันก็อยู่กับเด็กวัยรุ่นได้นะแล้วมันก็ออกไปทัวร์เล่นดนตรีกันแต่แบบถ้าทำหนังเราแบบว่าทำเป็นเหมือนแบบคล้ายๆกับแบบว่าจุดเริ่มต้นของวงอะไรไหมแล้วก็แบบว่าการออกไปข้างนอกเงี้ยเพราะว่าเวลาเราแบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็แบบว่ามีแบบวีรกรรมเรื่องราวเยอะแบบไปเที่ยวนู่นนี่นั่น
อ๋อ
แต่เราไม่มีคนถ่ายแบบ
ใช่
ว่าจริงๆทุกวันนี้แบบเรามีโทรศัพท์ มีคลิปได้แต่ว่าวงเราแบบว่าเหมือนแบบมัวแต่เล่นนะ
มันเหนื่อยด้วยค่ะความจริงเวลาไปทัวร์อยากจะเก็บ ภาพหรือว่าการทัวร์แต่เรามีทีมงานน้อยความจริงอยากได้ทีมงานถ่ายภาพถ้ามี budget ตรงนี้น่าจะได้เก็บได้ครบเลยเอามาทำเป็นคลิปได้ ก็พวกเราYONLAPAนะคะเป็นวงความจริงอยู่ที่เชียงใหม่กันค่ะแต่ว่า ไม่ค่อยได้เล่นในเชียงใหม่เนาะ ก็จะมาเล่นในกรุงเทพแล้วก็ไปต่างประเทศ บ้างเนี้ยค่ะก็ฝากด้วยนะคะพวกเราก็เพิ่งปล่อย EP ไป มีเพลงเยอะพอสมควรแล้วก็สามารถไปฟังกันได้นะคะ
นะครับแล้วก็แบบพวก physical CD ไวนิลเทป น่าจะติดตามได้ในเพจเราว่า ผู้ใดเป็นตัวแทนจำหน่ายใช่ไหม
อ๋อ
ว่าใครเป็นคนนำเข้ามา
ใช่ใช่ค่ะติดตามได้ในเพจของพวกเราที่
แพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์ม
เขียนว่า
YONLAPA อย่าลืมติดตามพวกเราYONLAPAได้ที่เพจตาดู
ตาดู
หูฟัง บ๊ายบาย